กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Triton Hand Review เดี๋ยวเรามาดู hand ที่น่าสนใจวันนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะครับ Ponakovs อยู่ที่ตำแหน่ง under the gun +1ถือ King Jack ข้าวหลามนะครับเลือกที่จะ Open Raise ไปก่อนที่ 12,000 ชิป action มาถึงโปรเต้นของเรานะครับ บอกเลยว่าตอนนี้โปรเต้นเนี่ยฟอร์มร้อนแรงสุดๆนะครับ ปีที่แล้วนี่กวาดเงินรางวัลไปเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้โปรเต้นถือคู่ 6 อยู่ที่ตำแหน่ง hijack เลือกที่จะ call ตามไป 12,000 ชิป action ก็หมอบหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็โปรปุณนัทก็เล่นอยู่ที่โต๊ะเดียวกันนะครับ ตอนนี้ถือ Queen 10 off suit ก็เลือกที่จะหมอบไปนะครับ action มาถึงคนสุดท้ายที่ตำแหน่ง Big Blind นะครับ ถือ A6 off suit hand นี้ยัง call ตามไปเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าถึงเราจะ flop A เราก็ไม่รู้เราจะกู๊ดหรือเปล่า เพราะว่าคนก่อนหน้าเรานี่มีถึง 2 คน อาจจะมีคนที่มี A ที่ kicker ดีกว่าเรา แล้วนอกนั้นอ่ะ เราก็ flop อะไรไม่ได้เลยนะครับ เขาก็เลือกที่จะยอมหมอบไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็น heads up pot ไปที่ flop flop เปิดมา 3 ใบแรก 3 4 4 Ponakovs ตอนนี้ไม่ติดอะไรนะครับ มี 2 over ส่วนโปรเตนของเราก็มี overpair คู่ 6 นะครับ Ponakovs เขาก็เลือกที่จะ CHECK ไปก่อน ตอนนี้ action กลับมาถึงโปรเตนคิดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่จะ bet ออกไปที่ 13,000 ชิป ต้องบอกกันว่าบอร์ดนี้โอกาสที่ฝั่ง under the gun +1เนี่ยจะสัมผัสบอร์ดเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก เขาอาจจะไม่ติดอะไรเลยในบอร์ดนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ถึง range ไพ่ของเขาเนี่ยจะมี overpair เยอะเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็มี two over ที่ยังไม่สัมผัสบอร์ดเยอะเหมือนกัน เช่นไพ่ที่เขาถืออยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่า Ponakovs เนี่ยเขาเลือกที่จะ check raise ไปที่ 32,000 ชิป คือตอนนี้เขา represent แล้วครับว่าเขาเนี่ยมีของอาจจะเป็นพวก overpair ต่างๆ ก็เป็นไปได้ โปรเตนของเราก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับ หลังจากคิดดูดีแล้วก็เลือกที่จะ call ตามไป 32,000 ชิป turn เปิดมาเป็น A ดอกจิก บอกเลยว่าพอ turn เปิดมาเป็น A ดอกจิกใบนี้ Ponakovs เขาแทบจะสิง A ใบนี้ลงไปเลยนะครับ เพราะว่า range ไพ่ของเขาอ่ะมี AX เยอะมากๆ เพราะว่าเขาอยู่ในตำแหน่ง under the gun เป็นคน Open Raise ที่ Preflop พอ turn เปิดมาเป็น A เนี่ย อย่างที่บอกว่า A อ่ะมันเข้า range ของเขา เพราะว่าเขาอาจจะมี two over ที่มี AX ได้เยอะมากๆ ยังไงตรงนี้เขาก็เลือกที่จะ bet ต่อแน่นอนครับ และเขาก็ bet ไปที่ 37,000 ชิป action กลับมาถึงโปรเตนของเรา A มาที่ turn อาจจะดูน่ากลัว แต่ว่าพอคิดแป๊บเดียวเท่านั้น โปรเตนก็เลือกที่จะ call ตามไป 37,000 ชิป เพื่อที่จะไปดู action ต่อที่ river ริเวอร์เปิดมาเป็น 2 ตอนนี้ถึงบอร์ดจะ complete straight ไปแล้ว แต่บอกเลยว่ามันก็ไม่น่ากลัว เพราะว่าฝั่งของ Under the Gun เนี่ย การที่เขาจะมี straight ในบอร์ดเนี้ยเป็นไปได้ยากมากๆ เพราะว่าเขาจะต้องถือ 5-6 ที่เป็น nut straight ซึ่งก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้น้อยที่เขาจะ open ด้วยไพ่ 5-6 ที่ตำแหน่ง Under the Gun ตอน Pre-flop แล้วในมือของโปรเตนเนี่ยถือ 6 อยู่แล้ว 2 ใบ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะมี straight บนบอร์ดเนี้ยตัดออกไปได้เลย ถ้าเขาจะมีเขาคงมีoverpair ต่างๆ หรือไม่ก็มี AX หรือเขาอาจจะยังไม่มีอะไรเลยก็ได้ เขาอาจจะ action ว่าเขาอ่ะเหมือนมี A เพราะว่าถ้าเขามีoverpair ต่างๆอ่ะเขาไม่จำเป็นจะต้อง check raise ที่ flop ก็ได้ เพราะว่าบอร์ดมันเปลี่ยนได้ยาก ยังไง overpair ตรงนั้นน่ะก็มีโอกาสที่จะนำสูงอยู่แล้ว พอ action มาถึงตรง river นี้นะครับ ฝั่งของโพโนคอฟเขาไม่มีshowdown ตรงนี้เขาก็เลือกที่จะ bluff เขาเลือกที่ยิงออกมา 38,000 ชิป action กลับมาถึงโปเตนตอนนี้ก็ตัดสินใจได้ยากนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมี A จริงๆก็ได้ หรือว่าถ้าเขามีoverpair เนี่ยเราก็แพ้นะครับ หลังจากคิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนโปเตนของเราเลือกที่จะ hero call จับ bluff ใน spot นี้ครับ โอ้โห ถือว่าทำได้เยี่ยมมากๆครับ จับ bluff ใน spot นี้ได้สวยสุดๆ ก็ได้ใจแฟนคนไทยไปเยอะแน่นอนนะครับใน spot นี้สุดยอดจริงๆสำหรับ EP นี้ก็ hand จับ bluff สุดสวยของโปเตนมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม EP ถัดไปนะครับ ว่าจะมี hand ไหนที่น่าสนใจนะครับ อย่าลืมติดตามกันในเพจ Flip Poker Thailand นะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ